ลูกออกออกไปทำไม ลูกออกไปถนนไม่ลูกไปแกล้งไอรอนแมนแล้วแล้วแล้วแม่ก็กลับมานะ แม่ก็ดุลูกว่าลูกไปทำไมไปแกล้งไอรอนแมนแล้วลูกก็แล้วแล้วแม่ก็ทิ้งไอรอนแล้วลูกแล้วแม่ก็ทิ้งลูก แกล้งไอรอนแมน
อืม
แม่เห็นกล้องวงจรปิดแม่ก็ไปดุลูก ลูกทำไมถึงเป็นอย่างนี้อัน ไม่ดูพีอาไม่ดูพีอา My name is Thai R My name is ปัน
How
How are you today? How are you today?
ปันอาร์คพายอา How
How are you? Are you today? I'm I happy.
คือสระอะไรคะ
สระเอสระเอค่ะ
สระเอ
สระเออ่ะถ้าเอาออ่างใส่จะอ่านว่าอะไรคะ
อ
โอ
เอ
อ
เอ
เอเอ
เอ
อ่าถ้าเอาตอเต่าใส่ล่ะคะ
ตอเอเต
โต
ไหนลองพูดสิคะ ตอ
โต
เอ
เอ เต
เต อ่ะปันพูดคนเดียวทีนี้ตอ
โตเอเต
อ่า ถ้าเอาอ่าจอจานใส่ล่ะคะ จอ
จอเอเจ
อ่า ถ้าเอาหอหีบใส่ล่ะคะ หอ
หอ
เอ
เอเฮ
เฮอ่า หอ เอ เฮ
แอดมี่ What is she?
Um, greater than
Wait today.
again please
Wait today.
greater than คือเครื่องหมายมากกว่า ไหนลองดูสิคะ เครื่องหมายมากกว่ามันจะเป็นยังไงนะเมื่อกี้ เป็นยังไงคะ เครื่องหมายมากกว่า มันจะอ้าปาก เห็นไหม เห็นเขาอ้าปากไหมคะทำปากกว้าง ก็คือเครื่องหมายมากกว่า greater than
Wait today.
greater than
Wait today.
โอเค อ่า
Okay. ติวคุณสระอะไรสระอะ
อุ
สระอะสระอะ
สระอะไรนะคะ
สระอะอะ
ไหนพูดสิคะ สระอะไรนะคะ
สระอะ
อ่า ถ้าเกิดว่าเอากอไก่ไปใส่หน้าสระอะ จะอ่านว่าอะไรคะ กอ
โก
อะ
อะ กะ
อ่ากออะ
อะกะ
กะแล้วถ้าทุกคนจะเขียนคำว่าจะล่ะคะ จะเอาตัวอะไรไปใส่ จะ เอาอะไรคะ
จอจาน
โอ้จอจานอ่าน
อ่านว่าจอ
ส
อะจะจออะจะ
ว้าว โอเค จออะจะใช่ไหมคะอ่าแล้วถ้าเกิดว่าจะเขียนคำว่าอะล่ะคะ จะเอาอะไรไปใส่อะ
เอางองูอะ
ถ้าเอางองูไปใส่จะอ่านว่าอะไรนะงออะงะ
งอ งูงอ งะ
งออะงะแต่ถ้าจะเขียนคำว่าอะล่ะคะ
งะอะ
เอาอะไรไปใส่เอาพยัญชนะอะไร
เอากอไก่
ถ้าเอากอไก่ไปใส่จะอ่านว่าอะไรนะกอ
กออะ
อะ
กะ
กะ เอาอะไรไปใส่ถึงจะอ่านว่าอะ เอาพยัญชนะอะไรไหนคิดสิอืมถ้ามอม้าอ่าไหนลองสะกดให้แม่เอฟังซิถ้ามอม้า
โมอะมะ
มออะมะ
โมอะมะ
อ่า แล้วเอาอะไรไปใส่ถึงจะอ่านว่าอะ เอาอะไรไหนคิดซิคิดช่วยกัน
สระอา
อะไหมเอาพยัญชนะอะไรไปใส่
สระอาได้ไหม
ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเอาพยัญชนะอะไร
เออ เอาขอไข่
ขอไข่ก็ขออะค่ะ
ขออะค่ะ
ถ้าเอาอะไรไปใส่ถึงจะอ่านว่าอะ ไหนลองช่วยกันคิดสิอะกออะกะ ขออะค่ะ แล้วเอาอะไรไปใส่ถึงจะอ่านว่าอะ
ก็ไข่เหรอ
ขออะค่ะไงคะ เอาอะไรน้ำตาล เอาอะไรปาน เอาอะไรพายอา
ไข่จอจานไหม
ถ้าจอจานก็จออะจะ
ก็ไข่ไหม
ขอไข่ก็ขออะค่ะไงคะ
ลองคิดก่อน
เอาอะไรนะพายอาคิดสิ
นกฮูกค่ะ
ฮอนงฮูกก็อ่านว่าฮออะฮะสิคะ
พออะฮะ
อะ งั้นให้คุณครูติวช่วยเฉลย คุณครูติวเอาอะไรไปใส่คะ
อ อ่าง
อ๋อ ออ่างจะอ่านว่าอะไรพี่ติวสะกดสิ
อะ
อ
อะอะ
อ่าออะอะไหนพี่ติวลองเขียนให้น้องๆดูสิออะอะ
โออะอะ
อ่า ถ้าจะให้อะน้ำตาลคะ ถ้าจะให้น้ำตาลคะ ถ้าจะให้ออกเสียงว่าอะ ต้องเอาอะไรไปใส่นะคะ พยัญชนะอะไรนะอ
โอ
อะ
อาอา
อะไหนปันลองหันหน้ามาหาคุณครูหน่อยสิคะออ่างไปใส่จะสะกดว่ายังไงนะคะออะอะไหนพายอาลองพูดสิคะ
โออะอะ
ไหนปันลองพูดสิคะ
ถูกไหม โออะอะ
ไหนน้ำตาลลองพูดสิคะออะอะ
โออะอะ
อ่าแสดงว่าถ้าจะให้อ่านว่าอะต้องเอาออ่างไปใส่หน้าสระอะใช่ไหมคะ อ่านว่าออะอะ
อาสระ
สระอะไรนะคะ
สระอาค่ะ
สระอา เอ๊ะเวลาเราเติมพยัญชนะใส่เราต้องเติมหน้าหรือหลังสระอาคะ เติมหน้าหรือหลังสระอา
หน้า หน้าค่ะ
อ่า หน้า ไหนลองเติมสิ อะ
หนู
พายอาอยากเติมตัวอะไรใส่หน้าสระอาคะ
พอเป็นก็ได้
มอม้าค่ะ
มอม้า ถ้าพายอาเติมมอม้าใส่หน้าสระอาจะอ่านว่า
มออามา
อ่า ปันจะเติมพยัญชนะอะไรใส่หน้าสระอาคะ
กอไก่ค่ะ
อ่า ถ้าเอากอไก่ใส่หน้าสระอาจะอ่านว่า
กออากากออากา
อ่า น้ำตาลจะเติมพยัญชนะอะไรคะ
เออเอา เอาเอององูค่ะ
งองูถ้าเติมใส่หน้าสระอาจะอ่านว่า
งออูงู
อืมใส่สระอานะ ไม่ใช่ใส่สระอู หน้าสระอา งอ
อางา
งอางา
งออางา
นี่คือสระอะไร
สระอิค่ะ
สระอีค่ะ
สระอะไรนะคะ
สระเอีย
สระอี แล้วเราจะเติมพยัญชนะใส่ด้านบน ด้านล่าง หรือว่าด้านหลังของสระอิ
ด้าน ด้านล่างค่ะ
ด้านล่าง ด้านอะไรนะคะ
ด้านล่างค่ะ
อ๋อ ด้านล่างไม่เอได้ยินไหมใช่โอเค ด้านล่างของสระอิใช่ไหมคะ อ่าไหนลองเติมดูซิอะพี่ติวลองเติมพยัญชนะลงไป ใส่ด้านล่าง น้องบอกด้านล่างของสระอิ อ่า อ่า ทุกคนสะกดสิคะ
อ
อ
อี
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 อ่า ไหนลองพูดอีกครั้งสิคะ
อ อีอี
อ่าแต่อยากได้ยินเสียงปันจังเลยปันสะกดให้ฟังหน่อยค่ะ
ออี
ไหนหันหน้ามาหาแม่เอหน่อย
อ อีอี
พูดดีๆ ชัดๆค่ะ
ออีอี
ออีอีนะคะ โอเค ปันบอกว่าออีอีอ่า เอ๊ะแล้วถ้าเติม
จ้า
จอจานใส่ล่ะคะ ใต้สระอิจะอ่านว่าอะไรสะกดให้ฟังหน่อยค่ะ
จออีจิ
อ่า ไหนอยากฟังเสียงปันด้วย
จออีจิ
อ่านอยากฟังเสียงน้ำตาลด้วย
เออจออีจี
ว้าว จออีจินะคะอ่าแล้วถ้าเติมสอเสือลงไปใต้สระอิล่ะคะ จะอ่านว่า
สออีสี
สระอะไรนะตอนนี้
สระอิค่ะ
สระอิต้องพูดว่า
สออีสิ
อ่าสออิสิปันคะต้องอ่านว่าอะไร ถ้าเติมสอเสือ สอ
สออีสี
สออิคะที่พี่ติวเขียนอยู่บนกระดานนี่คือสระอะไรคะ
สระอี
สระอีค่ะ
สระอี
อ่าสระอี เราจะเติมตัวอะไรดีนะ ใส่สระอี
ตออีตี
ตออีตี มออีมี ฟออีฟีผออี ผี
ขอ
ไหนใครเคยเห็นผีบ้าง
ไม่
ไม่มีเพราะว่า เพราะว่าอะไร
ว่าเออ
เพราะว่าผีไม่มีจริง
เพราะว่าผีไม่มีจริง
เอ อยังไม่เคยเห็น
เป็ด I will see the ghost I see
I never see the ghost.
ปัน
I never see the ghost.
อ้อแล้วติวล่ะ เคยเห็นผี ไหม
I never see a ghost.
อ๋อ
ถ้าพูดว่าเคยเห็นพูดว่าอะไร
ว้ายจะพูดว่ายังไง ใครเคยเห็นไหนลองพูดให้ฟังหน่อย
ไม่รู้อะพูดว่า
I see a ghost
I
ฉันเห็นผีไหนล่ะไหนไหนไหนอยู่ตรงไหน <laughs> I see a dog ฉันเห็น
ฉันเห็นหมา
อ่า I see apple
เอ๊ะแอปเปิ้ล
ฉันเห็นแอปเปิ้ล
I see
ฉันเห็น ฉันเห็นแอป
a fan
ฉันเห็นพัดลม
I see
แม่คะ
a bird
ถ้าเห็นแอป
ฉันเห็นนก
แม่แม่แม่คะ ถ้าถ้าเห็นแอปเปิ้ลแล้วก็กินแอปเปิ้ลล่ะ
I'm eating apple
I eating apple
I'm eating apple ฉันกำลังกิน
And
apple อ่าถ้าถ้ากำลังกิน ถ้ากำลังกินองุ่นจะพูดว่ายังไงคะกำลังกินองุ่นอยู่
L
I'm
N N
M eat
O
eating
eat
Eating grape.
อ๋อ I'm eating grape ถ้ากำลังกิน ถ้ากำลังดื่มน้ำล่ะ พูด ว่า eat ได้ไหม
I drink water.
eat ได้เหรอ ได้เคี้ยวไหม
ไม่
No น้ำต้องบอกว่า I'm drink
I drink water.
yes แต่ถ้ากำลังดื่มต้องบอกว่า I'm drinking water
ไม่ว่ากระหายน้ำ
อ่า thirsty กระหายน้ำ
H
I'm thirsty ก็คือฉันกระหายน้ำ ฉันอยากไปดื่มน้ำ.